สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้
จับแน่นๆ
เดี๋ยวมาไล่งัวไล่ควายซอยพอค่ะ ไปค่ะพี่น้องมาไล่งัว ไปไล่งัวเขาคอก
พูดไปเรื่อย
น้ำกันเด้อค่ะเด้อ มาช่วยคุณตา พาพี่น้องมาเบิ่งงัวงามคู่ค่ะ
แสอะไรงัวป่ะน่ะ ผู้ใดเฮ็ดไว้แสอะไรงัว ปะโถ <laughs> มาช่วยตาเจิดไล่วัวเข้าบ้านนะคะ เออ เฮ้ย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  เข้าคอกเข้าคอก <laughs>
หอมผักกะแยงยามฟ้าแลงค่ำลงมาแอบแอบเขียดจะนาห้องดูฟ้าห้องหวนหวนมาเด้อมาไล่งัวมาไล่งัวซอยตาเจ
ควายขี้ครับ เอาก็ก้องควายขี้เขา
ิด
โอ้โหเต็มดากเลยครับ เออ ขี้จองไว้ แต่มาขุดเอากุจี้มืออื่น <laughs> เฮ้ย ไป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  โอ้ถ้าไม่มีต้นข้อ ไปเร็วเร็วเร็ว
ถ้าอีหลายบอกไม่หลายกินหมด ไปก่อนเลยก่อนเลย
ไปเรื่อย ใส่เบ็ด เอามาใส่เบ็ดครับ ไปลูกไปไปลูกไป
โอเคเปิดเลยเอาไว้สักโลด
ถ่ายได้เจอดิ ถ่ายได้เจอดิ
นี่ไม่
ตายแต่แซ่บ <laughs>
ปล่อยว่าไปสถานเนี่ย
เออ
ไม่โคตรง่ายว่าถ้าบอกแม้จะบอกไปเลยเอาบ่ได้
เออ <laughs> ไปฉีดอยู่ไสล่ะ
อยู่น้องโคตรเนาะ วันหนึ่งวันหนึ่งมันก็จะไป
เหรอ
ก็นั่งอยู่ที่ก็เลยกับพ่อ
มันแนวเฮ็ดเล่นอยู่สิ
ต้องเพียงก็สั่นก็ว่าหา
ขายวัว ตอนนี้เขาก็มาไล่วัวช่วยตานะจ๊ะ <coughs> อยู่เลี้ยงวัวไหม
ไม่
ฮะ <laughs>
ต้องดูควาย
ปิดเทอมแล้วอยู่มาอยู่เลี้ยงวัวให้ตา
ต้องดูควายสามตัว ต้องได้บ่ เนาะ ก็เลี้ยงวัวผู้เดียวได้บ่
ยังไม่ได้หรอก
ฮะ เลี้ยงไห้ ไอ้ตัววิ่งหนีแล้วลูกวิ่งหนีแล้วไปต้อน้ำ ยายจะบอกมาว่าพ่อไปต้อน้ำ
ไปต้อน้ำให้ผู้ใด
ต้อน้ำลูกกิน
อ๋อแล้วเจาะบาดาลบ่
จอพ่อเลยจอ
อ๋อ มันเป็นหยัง
แก้วถังมาแก้วถังมาใช่หรอมาที่เดี๋ยวไปต่ออันนี้เคียงกัดน้ำนะ เขาได้เปิดยากนะ มันไหลเอาเอง พอเวลาของมันก็ลงมาเอง
เออ
แล้วตั้งไงมันพอแล้ว มันเที่ยวไปซื้อของมาผิดหลายไปเที่ยวเดียวอยู่
โอ้
ลงน้ำ
แล้วบ่เข้าใจบ่
บ่แล้วบ่เข้าใจแกแล้วก็
โอ้
ลูกตัดสินใจบ่มีนะ คนผู้ชายพอได้ไป นั่งรถไปกันซื้อเอา
เออ
ใช่มาก
<laughs> เตะตัวแล้ว
นี่เราก็จะซื้อบ่นี่ครับ
เออ
มื้อเช้าเอากล้วยมาอย่างเสียเลย
เออ ปิดก่อนก็ได้ สายตา
ไปค่ะ เป็ดไหลงัวเขาคอกนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พอได้คืนฮอดบ้าน คิดถึงคุณตาคิดถึงคุณยาย คิดถึงทุกคนที่อยู่เทียงทางบ้าน อันนี้งัวพันธุ์เด้อพี่น้อง
ไปไปไป
เลี้ยงยากอยู่เด้พี่น้อง
ไปไป
อย่ากินน้ำบวกนะอย่ากินน้ำบวกนะ
ไป
ไปกินเฮียนเฮา
นี่เผยกุจีกล้องนี่เผยกุจีไทยเผยกุจี <laughs> เผยกุจี
ไปค่ะพี่น้องไปไล่งัวเข้าคอกนำกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ยสุขกายสบายใจทุกท่านเด้อค่ะเด้อขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของพี่น้อง โรคภัยไข้เจ็บก็จะได้มาเบียดเบียนเด้อค่ะเด้อ ให้หายคอหายโศกหายโรคหายภัยเสนียดจันไรทั้งหลายก็ให้หายสับ จางหายสิ้น ให้สภาวะโลกนี้เป็นปกติให้ทุกคนได้ไปมาหาสู่กันคือเก่า
ไป
ให้ทุกถนนเส้นทางได้เดินทางสะดวกสบายให้ได้ค้าขายได้ทำมาหากินได้เฮ็ดงานปกติได้ใช้ชีวิตแบบ ปกติไปมาได้สะดวกสบายคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สุขเสมอมั่นเสมอมั่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เหม็นขี้ว่ะ
ไปมักคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง
ไป
kaykai พาแสบเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่ได้มาพาแสบแต่พามาย่างนำก้นงัวค่ะ
ไปไปไป
ว่างัวเข้าคอก พอได้คิดฮอดบ้าน ผู้ใดอยู่ห่างไกล ก็สิหัวอกเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะคิดฮอดบ้านฮอดช่องเฮาเนาะ
ไป
ไปลาเข้าคอก อยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านเด้อค่ะเด้อพ่อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชม ให้กำลังใจกันตลอดไปเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ อ่า ได้ปิด